ส่อง สิบห้า ภาพนางเอกสุดฮอต ไลฟ์สไตล์เด่น สวยเป๊ะแม้อายุ สี่สิบสอง แล้ว เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวภาพยนตร์ชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างคริส หอวัง ดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงไทย มีผลงานโดดเด่นหลากหลายด้าน และเป็นที่รักของทุกๆคนที่มาพร้อมกับทั้งความสวย ความเก่ง มากความสามารถ ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ซึ่งสาวคริสนับว่าเป็นสาวที่สวยตลอดกาลตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงสมัยวัยรุ่น ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นาน ห้า กรกฎาคม บอกเลยค่ะว่ายังคงความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า และเป็นสาวไลฟ์สไตล์โดดเด่น มาในลุคไหนก็สวยเป๊ะ นุ่งบิกินี่ก็แซ่บเซ็กซี่แบบไร้ที่ติ